สวัสดีครับ กลับมาเจออีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Game Overwatch นะครับผม อันนี้เป็นด่านอะไรวะจำไม่ได้แล้วลืมนะฮะ จำชื่อด่านไม่ค่อยได้นะครับจำได้แต่ไม่กี่ด่านนะครับจำด่านรูท66ได้นะครับ ด่านนี้มันด่านอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ลืมชื่อนะฮะนี่ผมเล่นตัว Roadhog นะครับผม ก็ เรียกง่ายๆก็ Butcher นั่นเองนะครับ มี Hook นี่เป็นตัวที่ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับผมก็จับมาเล่นซะหน่อยนะครับ เดี๋ยวไม่คุ้มนะฮะผมเล่น นี่ครับ skill ของมันก็คือกด Shift เป็น Hook นะฮะผมแล้วก็ กด E เป็นเหมือนเติมเลือดนะครับผมแล้วก็ skill ulti เนี่ยเป็นคล้ายๆกับปืนกลนะฮะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะฆ่าใครตายหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับ เล่นไม่ค่อยเป็นด้วยเหรอ Roadhog นะฮะ Hook ก็ไม่โดนครับ เมื่อกี้นี่ระยะประชิดมากนะฮะ ดู ต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตานะครับ ไปไหน จะไปไหน เอ้า โอ้ย เหลือ4นะครับ เมื่อกี้โม่มากนะครับ กด skill ไม่ถูกครับ เมื่อกี้จะกด V นะฮะ กด V เพื่อให้มันโจมตีประชิดนะครับ เล่นไม่ค่อยบ่อยนะครับผม เรายังไม่ละความพยายามนะครับ Hook ไม่โดนก็จะฝึกนะฮะ นี่ครับ skill ของ Roadhog นี่ไม่มี skill ใดช่วยในการเคลื่อนที่ให้เร็วขึ้นเลยนะครับ มีแต่แบบ มี Hook นี่แหละครับ มันเอา Hook มาแทน skill พวก เคลื่อนที่เร็วอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วเราจะ Hook ไปทำไมเนี่ยตัวก็ไม่เห็นเนี่ย เอ้า เมื่อกี้โดนอะไรตายเนี่ย ทีนี้ นี่ Hook D.Va ไปแล้วนะครับ แล้วก็โดนยิงตาย โอ้โห มันกวาดเพื่อนเราไปเกลี้ยงเลยนะ ทางที่ดีเราควรเปลี่ยนตัวเล่นนะครับ ถ้าทางจะเล่นไม่ไหวนะฮะ Hook ชาวบ้านชาวช่องเขาไม่โดนเลยนะครับผม Hook มานี่ก็ โอ้ยไม่อยากจะพูด นี่ครับ ก็ให้โอกาสอีกหนึ่งครั้งนะครับผม ถ้ายัง Hook ใครไม่โดนนี่ก็เปลี่ยนตัวดีกว่านะครับ นี่ Hook ไม่โดนจริงๆด้วย เอ้า ชอบกดผิดนะครับ กด E ปุ๊บ แม่งกินเลือด เราก็เป้านิ่งเลยนะฮะ เปลี่ยนตัวแล้วกันนะครับ ไม่ไหวแล้ว นี่ขอเล่นตัวง่ายๆนะครับ ฟาร่านี่แหละฮะ
I will protect the innocent.
นี่ครับ ฟาร่านี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะโอเคนะ เล่นไม่ยากมากนะครับ ก็ ยิงให้มันไปใกล้ใกล้ใกล้ไอ้ตัวฝั่งนู้นมากๆก็พอนะฮะ นี่ ยิงยิงยิง ยิง
Down.
ไปไหนครับ หลวงพี่ หลวงพี่อยู่ไหน ยิงหลวงพี่ นี่หลวงพี่โดนเข้าไปสิ ทำไมเลือดเราเหลือแค่นี้เนี่ยฮะ
Health restored.
อะไรอะ กูเล่า กูเล่า โอ้ย กูเล่าหนีก่อนเลย นี่ไงล่ะ วิ่งมาโดนวิถีกระสุน ไหน ไหน เดี๋ยว ขอเลือดก่อน ไม่ใช่ว่าโผล่มาปุ๊บล่วงเลยนะ
System repaired.
โอ้โห กิ้งกระเด็นเลยนะครับ โดนฮันโซยิงกลางอากาศตายไปนะฮะ
Back into the fray.
ไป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  มูฟมูฟมูฟ โอ้เฮือ ฟาร่านี่ไม่ค่อยถูกกับพวกยิงไกลอย่างฮันโซอย่าง วีโดนะครับผม มันค่อนข้างจะเป้านิ่งพอ สมควรเลยนะ
I will not fail again.
ฮะ มีอันติแล้ว จะได้อันติไหมเนี่ย ตึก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 
Justice reigns from above.
นี่ได้อันติฆ่าคนแล้วครับผม น้ำตาจะไหล เฮือมั่วไปหมด เออโดนด้วย <laughs> ยิงมั่วๆแต่เสือกโดนนะครับ
Get my prey.
ไอ้ที่ตั้งใจเล็งเนี่ยไม่โดนนะฮะ
Much better.
ไหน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 อยู่ไหนกันหมด นี่ไงล่ะ ลิง ลิงเหรอ ลิงเหรอ ลิง เอ้า มังกรอีกแล้ว อุตส่าห์ไล่ยิงลิงแต่เจอมังกร นั่นไง มันยิงคนอื่นแต่โดนผมนะฮะ
Back into the fray.
อีก 4 เมตรนะครับ จะได้ checkpoint ที่ 2 นะครับ โอ้โห เกมนี้นี่ไม่ได้สูสีแล้วครับ ผมเล่นไม่ค่อยดีเองด้วยนะฮะ ก็เลยดูเละๆเทะๆไปหน่อยนะ นี่ไงล่ะ ไหน เอ้ย เหลือแค่นิดเดียวแม่งยิงไม่ตาย โอ้โห น้ำตาจะไหล โอ้โห อุตส่าห์จะติดโดน ชื่ออะไรวะ บาตันยิง โอ้ย เพิ่งได้กระจึงหนึ่ง
Back in action.
เราต้องเดฟแล้วครับ เราไม่ต้องฟาร่าก็ได้นะครับ โอ้ เพื่อนๆไปไหนหมดเนี่ย โอ้ย เบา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  อยู่ตรงไหนดี โอ้ มันเห็นผมแต่ผมไม่เห็นมันนะฮะ เดี๋ยว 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 ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ นี่ครับ เราก็เดฟอย่างแข็งขันนะฮะ มองไม่เห็นตัวด้วย อยู่ไหนเนี่ย แอบแอบแอบ แอบนะครับ แอบ อุ้ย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 อะไรอะไรอะไร
60 seconds remaining.
นี่ครับ แอบแอบไปเรื่อยครับ นี่ครับ ไม่รู้อะ เห็นแวบๆนี่ยิงไปก่อนนะครับ กระสุนมีเยอะนะครับ อุ้ยอุ้ยอะไร โอ้ยไม่เอาไม่เอา วิโด เกือบตาย โอ้เจอวิโดสอยตั้งแต่นู่นเหลืออีก4นะครับ เกือบตายนะครับ
30 seconds remaining.
แวบๆแอบแอบดูซิ มา ไม่รู้อ่ะ ยิง ยิง เอาไปกิน เดี๋ยว ชนะ โอ้ <laughs> นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะครับ
Nice, nice, nice.
<laughs> โอ้ยนึกว่าจะเละเทะซะแล้วนะครับ
Play of the game.
นี่มาดู Play of the Game กันนะฮะ โอ้โห เต็มเต็ม
Experience tranquility.
โอเคครับ ก็คลิปนี้คงเอาไว้เท่านี้นะครับผมก็ เดี๋ยวค่อยไปฝึก Roadhog เอานะครับ ว่า Hook ยังไงให้โดนนะฮะ โอเคครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube KamonWay ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้เข้าในฟีดของ YouTube นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ